สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
อ่ะทับพลังเยอะๆเลี้ยวเลี้ยว
ว่าเป็นอย่างเงี้ยว่าเป็นอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวีว่าวาวทีวี
วีว่าวาทีว พี่วาวค่ะ
พวาค่ะ
น้องวิวาค่ะ
แล้วก็
ปักครับ
อ่าวันนี้นะคะพวกเราสามคนเนี่ยแล้วก็ป้าป้าอีกหนึ่งคนนะคะจะมาแข่งเซิร์ฟสเก็ตกันก็หลังจากนะคะที่พวกเราสามคนเนี่ยลงคลิปฝึกเล่นครั้งแรกไปนะคะตอนนี้ฝีมือพวกเราก็เป็นไงพี่วาว
พัฒนาดีขึ
เอ อ้เราก็เลยจะมาแข่งกันนั่นเองแล้ววันนี้นะคะป๊าป๊าก็เลยจะมาแข่งกับเราด้วยเนาะเพราะว่าตอนที่เราอ่ะฝึกเล่นป๊าป๊าก็ฝึกพร้อมกับเราเลยอ่าเดี๋ยววันนี้ก็มาดูกันนะว่าใครเนี่ยจะเป็นผู้ชนะในการแข่งนะคะเราจะแข่งโดยการยังไงคะพี่วาว
น ใช่ ป๊าป๊าก็ฝึกด้วย โอเค ก็ทุกคนเห็นกลวยตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราอ่ะจะเล่นจากตรงนี้ไปกลับไปกลับ
อ่าใช่สี่อัน ผ่านกรวยตรงนี้นะคะ
ใช่สอง
ไปกลับอย่างละสองรอบ
สองรอบ
อ่าใช่
แล้วก็มาแตะเส้นชัยตรงนี้
และเราจะจับเวลานะคะใครที่มาแตะเส้นชัยใช้เวลาได้
น้อยที่สุดชนะ
น้อยที่สุดจะเป็นผู้ชนะอ่าอ่ะขอกำลังใจเพื่อนๆหน่อยดีกว่าพี่วาพี่วาก่อนเลย
ใครเชียร์พี่วาอย่าลืมพิมพ์ชื่อพี่วามานะคะ
ใครเชียร์วานะก็คอมเมนต์ชื่อวาเลยนะจ๊ะ
ใครเชียร์น้องวิว่าก็พิมพ์ชื่อน้องวิว่ามาด้วยนะ
ใครเชียร์ป๊าป๊าก็พิมพ์คำว่าป๊าป๊ามาทุกคน่นะอูน้อยออกก่อน
อ่าก็ <laughs> ใช อะไร อ๋อใช่อ่า
ใครเริ่มก่อน
โอ้นาย
น้อย
คนแรกคนแรก
อ่ะต่อไปต่อไปน้อย
นาย
อุ้ยดีดีใจอะไรอ่ะแล้วคนที่สองมามา
สอง
อ่ะ
อ่ะเอ้ยชุบ
เป่ายิง ฉุบ
จบ
ฉุบ
จบ
ไข่เออมาสุดท้าย
โอเคให้งั้นเราไปแข่งกันเลย
อ่า เตรียมตัว
เย้สู้
ไป
แล้วไปแล้ว
มาแล้วนักนักสตาร์คนแรก
ชนแน่
ว้าทำดีไหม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 วัน
โอ้
เอ๊
นี้
เฮ้
ะ
เฮ้ยดีไหมดีไหมวันนี้ดีไหม
ยเฮ้ยสวยอะวันนี้ทำสวย
เออ
เฮ้ย
ยัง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 
ชนชนชนโอ้ อีกรอบนึงเอ้ยไม่ใช่อีกครั้งหนึ่ง
อ่ามารอบสุดท้ายสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
เอ้ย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  เอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวชนเริ่มใหม่นะ
มา
ใหม่นะ
เราไม่เชียร์เราเชียร์ให้ชน
เอ๊ะ เอาไปด้วยดิ
เอ้ยเอานี้ไปด้วยดิ
นี่นะคะคือเวลาของวาวา
ชนะไหมเนี่ย
เชียร์วีว่าดีกว่าว่าวีว่าวีว่าวีว่าต้องชนะ
โอ้ยอย่ามาเชียร์ในใจไม่ได้เหรอ
เชียร์ในใจ
ไม่เอาเชียร์ใจหรอกเชียร์เลย
อ่าต่อไปเป็นน้องวีว่านะคะ
เขาเรียกว่าลดความ
คนที่สองอ่านะคะ
นะ
เตรียมตัว ระวัง เริ่ม
ถ้าโดนเริ่มใหม่นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาไม่เล่นต่อแล้วคะ เล่นต่อเลย
ไปแล้ว
เร็ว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 วีว่าเร็วเร็ววีว่าเร็วเร็ว สู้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 
อุ้ยอุ้ย
เริ่มใหม่เริ่มใหม่ เริ่มตรงนี้แหละตรงนี้แหละ ตรงนี้อ่าตรงสีเหลืองเร็ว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 
ไม่เอาไม่เสียงดังนี่
ไปเร็วไปเร็ว
เออ
เร็วเร็ว
อ่ะเลี้ยวต่อเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เอ้า
วนกลับวนกลับ
เฮ้ย
ไม่ใช่กลับมามาเริ่มตรงนี้ เออเริ่มตรงนี้อ่ะแล้วอ่ะวนไปวนวนแล้ว
ไปแล้ว
อ่ะวนวนอ่า เร็ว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 อ่ะวนกลับมาวนกลับมา แล้ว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 
เส้นชัยนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วไล่มาแตะนี่เลยนะมาแตะธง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 
นี่อันนี้
เอ้นี่นะคะเวลาของน้องวีว่า นี่โอเค
อะไรอ่ะ
ต่อไปใครคะ
ต่อไปพี่วา
อ่าเดี๋ยวไปตามพี่วาว
อ่าวีว่าไปพักค่ะไปเชียร์ไปเชียร์
ว ว่ามาเร็ว นี่มาผิดอ่ะ
เตรียมตัวระวังเริ่ม
เร็วเกิน
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ไม่แน่เว้ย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 เอาละ
โอ้ยเชียร์แพ้เร็ว
พี่วาวชนพี่วาวชนเหรอ
อุ้ยไหนล่ะ เฮ้ยมันเร็วเกินอ่ะ ป๊าป๊าจะชนะก็ได้ เฮ้ยเป็นไปได้
ชนะเลย
หรอ
เออ
เฮ้ย
พี่วาวถึงแล้ว นี่คือเวลาของพี่วาวเย้ต่อไปใครครับ
เอานี่เดี๋ยว
ต่อไปป๊าป๊านะ
แพ้แน่เลยโอ้มีแต่คนเล่นเก่ง
เตรียมตัวระวัง ไป
โอ้ย อุ้ยเร็ว
อาป้าสู้สู้อาป้าสู้
อุ้ย เฮ้ยเราเฮ้ยผ่านมาวาก็แพ้ ต่อต่อต่อเกือบโดนเกือบโดนไป
พี่ว่าเชียร์
จริงๆป๊าป๊าต้องไปเริ่มตรงสีน้ำเงินอย่างเงี้ยขี้โกงอะป๊าป๊า
มันใกล้ไปอ่ะ มันใกล้ไป
ไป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  เออ ป๊าเขาเลี้ยวเร็วไว้ว่าแต่เราอะเลี้ยวช้าเราอ่อน ไข่เราอ่อน
เชียร์เชียร์อย่างเงียบ อ่าเรามาประกาศผลกันนะคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมใครได้ที่ใครได้เท่าไหร่
หรือวีว่าชนะชัวร์
เขาชนะชัวร์
วีว่าชนะ
เอาของใครก่อน
เอาของวาก่อน
ของป้าก่อนก็ได้
อ่า
อ่าของป้าของป้า
ทะเลาะกันทำไม
ของป้าได้
แทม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 
แทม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  สี่สิบสี่วินาที ต่อไปของใครคะ
พี่ว่าพี่ว่า
วีว่าวีว่า
เอาวิว่าเอาไว้ที่หลังเอาไว้ลุ้นเอาไว้ลุ้นเอ้
เออ อ่าของเขาแบบอ่าพี่ว่าพี่ว่า
ย ของพี่วาวได้
แทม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 
คอมเมนต์มาคอมเมนต์มาพี่วาวได้เท่าไหร่
โอ้ย ให้ทุกคนลองทาย
อ่าทายทายให้คนทายให้เวลาห้าวิ
หนึ่ง สองสามสี
เร็วๆเขาอยากรู้แล่้ว
ห้าเอาเลย
สามสิบเอ็ดวินาที
ต่อไปจะไปคอนโดคอนโดคอนโดเนาะ
ต่อไป ของวาวา อ่ะให้ทุกคนทายว่าวาวาได้กี่วินาทีอ่ะนับ
แทมแทม หนึ่ง
ประมาณสี่สิบป่ะ
สองสาม
สามเจ็ด
สี่ห้า
วาวาได้สาม
แทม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 
สาม
รู้แล้ว
สามสิบเจ็ดวินาที ของวาวาเป็นเพราะว่าทีแรกอะมาถึงก่อนชนะแล้ว
ไม่ยอมไปแตะ
อ๋อ
แต่แต่วิ่งมาตัวเปล่าไม่เอาไม่เอาเซิร์ฟสเก็ตมาด้วย
มันก็ได้อ่ะ
อ่า
อ่ะยู ลุ้นลุ้นลุ้น
ต่อไปของน้องวีว่าได้
สามสิบวิ
ได้ได้เท่าไหร่คะอ่ะให้คนดูให้คนดูทายให้คนดูทายอ่ะให้ให้ให้คนดูทายอ่ะห้าวิจับเวลาจับเวลา
หนึ่
สามสิบ
งสองสาม
สี่
สี่ห้า
แทมแทมอ่ะทำดนตรีเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
สาม
หนึ่งนาทีห้าวินาที
มันถือว่าน้อยนะเว้ยทุกคน
ใช่ถือว่าน้องว่าเพิ่งฝึกน้องพี่ว่าเพิ่งฝึกอ่าสรุปใครชนะได้ที่หนึ่งคะ
ว่าเก่งอ่ะ
อะไรดีคะ
ไหนมีใครทายถูกบ้างว่าพี่วาชนะ
ใช่ ใครทายถูกบ้าง พี่วาได้ที่หนึ่ง ที่สองได้เป็นวาวา
ที่สาม
ที่สามป๊าป๊า ที่สี่น้องวีวา เย้สนุกไหมคะ
สนุก
อยู่บ้านโควิด เราก็หาอะไรเล่นสนุกสนุกกันเนาะ
ใช่ น่ะ
ใช่ เย็นๆก็ออกมาออกกำลังกายเนาะ จะได้แบบไม่เบื่ออยู่แต่บ้าน สำหรับวันนี้ก็สนุกสนานมาก
อ่า ก็จบแล้ว
ใช่แล้วก็มีการให้ทายด้วยว่าใครได้เท่าไหร่
สนุกมาก ไหนใครทายถูกบ้างลองคอมเมนต์บอกหน่อย
อ่าใช่ ใครทายถูก
แล้วถ้าเกิดใครนะคะ แบบว่าอยากให้เราทำคลิปแต่ว่าแข่งอะไรกันอีกนะ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ
ใช่แล้ว
งั้นคลิปนี้พวกเราไปแล้ว ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กดแชร์กด subscribe ที่ช่องวีว่าวาวทีวี
เย้ วันนี้โอ้ วันนี้พวกเราไปแล้วนะ บ๊ายบาย
ฉันมีเพียงอมยิ้ม หู มอบให้เธอ เป็นสัญญาแทนใจ อยากให้เรา